ผลงานโดยทีมงานกอนกุยนิวชัยโยภาพยนตร์มอบความสุขความสำราญใจ โดยคุณผู้ชมทุกท่านครับ มาดูหนังเจ๊กสมัยก่อนครับ นี่เป็นบริษัทที่ร่วมสร้าง นี่เป็นความเล่นลับ ของคนจีนในสมัยก่อนครับ เป็นการนับถือระหว่างสองศาสนา ภายในโบสถ์ นี่เป็นที่มาของอาจารย์ผีกัดฟัดผีดิบ บทบาทนำแสดงโดยโหลี่ลี่ จี้เหลียงเหลียง พันอื้อจื้อและอื้อฮือนำแสดง วิญญาณร้ายเริ่มเข้ามาก่อกวนแล้วครับ โอ้ พระเจ้า ไม่เข้าข้างข้าเลย ไม่ยุติธรรมกับชีวิตของข้า ทำไมต้องทำกับข้าถึงขนาดนี้โอ้โหพระเจ้า ไม่เป็นธรรมเลย โอ้ วิญญาณครับถูกสถิตสิงไว้ที่นี่ อ๋อเร็วหน่อยเร็ว อะไรแป๊บๆข้างหลังเห็นไหม สงสัยจะเป็นขโมย โอ้ โอ้ขโมยโหเจ้าแล้วโอ้โห ตี โอ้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 ปล่อยปล่อยปล่อย เป็นขึ้นต้นไม้ดีกว่าไว้ปลอดภัย ปลอดภัยแล้วเว้ยไม่ตามมาใช่ไหม โอ้ ผีสาวซะด้วย จับปล้ำเลยดีไหม อยู่บนหัวนี่เองเว้ย
จะไปไหน
ช่วยด้วยผีไล่ปล้ำ ดุนักเหรอฮะ
เสร็จข้าละ
โอ้ย หลบอย่างนี้ก็ได้เว้ย อย่าทำอะไรข้าเลย อ๋อเป็นมวยเหมือนกันเหรอ ผีเป็นมวยด้วย
เออ
โอ้ยไกลกอดเกิด ไงปรงกอด โอ้ยช่วยด้วยผีข่มขืนช่วยด้วย
พี่ใหญ่
ช่วยให้เนื้อ ผีข่มขืนช่วยให้เนื้อ ไม่เหลือแล้วโดนผีข่มขืน
ว้ายพี่ใหญ่วิ่งเร็ว
วิ่งอยู่แล้ว
โหด
ดูดวิญญาณขึ้นไปแล้วครับ ใส่แพมเพอร์ด้วย
เป็นลมต่อ
ต้องการชีวิตของผู้ชาย
อาจารย์
อ๋อเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบ อาซันอยู่ไหน
อยู่นั่นในโรงอยู่กับผี
อยู่กับผีเหรอฮะ
อยู่ในนี้จ้ะอาจารย์
ต้องเจอไอ้นี่อ่ะลงไป นี่เป็นหน้าที่ฉันเอง ฮะ ผีสาวเหรอ โอ้ วิญญาณมันร้ายแรงวะ แน่แน่ทำปากเล็กปากน้อยใส่กูอีกโอ้ยกูไม่ชอบ โอ้ยเจอ มีเดาด้วย โอ้ โอ้ไม่ต้องอายหรอก โอ้วิญญาณนางร้ายและผีร้าย โอ้โหตัณหาจัดเหลือเกินนะเจ้าเนี่ย ต้องเจอผ้ายัน นี่เรียบร้อย ออกมาละ วิญญาณสาววิญญาณกมล อาจารย์ มันไปแล้วเหรอนู่นมันยังอยู่นั่น ต้องปราบไปสิ้นซาก
ช่วยให้เนอะช่วยขโมยเนอะช่วยขโมยเนอะ
โอ้โห
มอมทำช่วยเนอะ
คนตายเดินผ่านคนเป็นหลีกไป
กโมเจ้าแล้วกโมเจ้าแล้ว
คนตายกำลังเดินผ่านคนเป็นหลีกไป
กโมเจ้าแล้วกโมเจ้าแล้ว